ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนำพระสมเด็จ พิมพ์พุทธซ้อนนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ศึกษา อันนี้เป็นพุทธซ้อนดำนะครับ เนื้อดำ ดูลักษณะของพิมพ์พระนะครับ จะมีหน้ามีตา แล้วก็ วงแขน ชัดเจนนะครับ ฐานจะเป็นฐานสิงห์ สามชั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียด แล้วสังเกตกรอบให้ดีนะครับ กรอบจะไม่ ตรงนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูใน กายภาพภายในองค์พระนะครับ นี่นะครับ หน้าตา องค์นี้ยังถือว่าหน้าตายังไม่สมบูรณ์มากนะครับ ถ้าองค์สมบูรณ์มากเนี่ย จมูก จะมีสันจมูกขึ้น ทั้งสองข้างเลยนะครับ ปลายหูเรียวลงมานะครับ คมชัดเจน ลักษณะของ บนยอดเกศก็เออยังไม่ใช่ยอดเกศานะ บนเกศาเนี่ยจะเป็นลักษณะโค้งมาลักษณะศิลปะคล้ายๆกับ เอ่อ พระรอดนะครับ เกศก็จะไป จะมีเกศสองชั้นนะครับ ใบหน้าองค์เล็ก อันนี้จะ ใบหน้าองค์เล็กนี้ก็ยังไม่ชัดนะครับ ถ้าชัดเนี่ยจมูกจะเป็นรูปวงรีขึ้นมานะครับ องค์เล็กเราก็จะเห็นปาก ริมฝีปาก เหมือนกันนะครับ แล้วก็สังกติองค์เล็กนะครับจะพาดเข้ามาที่ ใต้ซอกรักแร้นะครับ ตรงนี้นิ้ว จะไม่ชัดเจนนะครับ แต่จะเห็นร่องรอยของนิ้ว อยู่บ้างนะครับ องค์ดำนี้เวลาเราส่องไปจะไม่ค่อยเจอมวลสารอะไรแต่เราจะดูกายภาพบนพื้นผิวนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นกรอบบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับ รอบๆ เนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของกรอบบังคับพิมพ์อยู่ เนื้อดำองค์นี้จะเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นดินดำนะครับเพราะว่าส่วนผสมของผงถ่าน ถ้าเป็นส่วนผสมของผงผงถ่านเนี่ยเราจะเห็น เม็ดผงถ่านชัดเจน นะฮะแต่อันเนี้ย ไม่เห็นนะครับ เนื้อหลักจะเป็นเนื้อดินละเอียดมาก ดูด้านหลังนะครับ องค์ดำเนี่ยจะดูภาพแคลไซต์ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะผมจะ นี่นะครับเราก็จะเห็นเกล็ดของแคลไซต์ขึ้นมามีความวาวชัดเจน นะครับ เราเจอเม็ดทองเม็ดหนึ่งเล็กๆเลยนะครับ ขึ้นวาวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง พยายามหามวลสารอื่นนะครับ เราไปดูในหลุมเทพนะครับ นี่คือภาพจากบริเวณนอกหลุม นะครับ เมื่อเราส่งเข้าไปในหลุม ในโพรงเล็กๆนะครับ ก็จะเห็น การเกิดการก่อตัวของแคลไซต์ภายใน หลุมเล็กๆอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้อีกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็น ภาพแคลไซต์ ที่เกิดภายในหลุม ก่อตัวขึ้นมานะครับ สีขาวๆนี่คือเส้นใย นะครับ เราเจอผงเหล็กไหล นิดนึงนะครับ ขึ้นมาแววเลยนะครับ จะออกเป็นแววออกม่วงๆ เจอผงทองอีกเม็ดนึงนะครับ นี่นะครับ เล็กมาก นะครับ พื้นผิวพื้นผิวขององค์พระเนี่ยจะไม่ดูแล้วไม่เรียบนะครับ ไม่เรียบมัน นี่นะครับ ลักษณะ ของแคลไซต์ที่ก่อตัวขึ้นมาเป็นเม็ดๆๆๆขึ้นมาชัดเจน เราเจอผงทองเม็ดนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เราเจอ ซุ้มกอนะครับ เม็ดซุ้มกอ อยู่ในเนื้อพระ พระสมเด็จ พิมพ์พุทธซ้อนนี่ถูกสร้างในรัชกาลที่สี่นะครับ เพราะเป็นพระประจำ ของท่านเนื่องจากท่านได้บวชที่วัดบวรนะครับ นี่ครับแถวเอ่ออันเนี้ยจะเป็น เนื้อดินศิลาธิคุณนะครับผงผงดินศิลาธิคุณนะครับ สีเหลืองๆเนี่ย ลักษณะจะละเอียด มันวาว นะครับ ส่วนดำๆลักษณะขดๆงอๆนี่อันนี้คือ ผงว่านนะครับ ดำๆตรงกลางจอนี่นะครับ ผงเหล็กไหลเช่นกันนะครับ
กัสสโปจะมหานาโม อุภสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว
ไปดูด้านหน้าบ้าง
มารกัสโป เทโร มเหสีจิตตวาตโก โสไมหังวัฒเน นิจัง ปฏิภาสี
นี่นะครับ
คุณาก
ภาพของแคลไซต์
ปุณโนอังคุลิมาโลจา อุปาลีนัน
สภาพพื้นผิวนะครับ
วลี เท
ขดเหี่ยวย่น ยุบตัว มีครบนะครับ
นาลเตติลกามะมา เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถ
นี่ผม องค์ดำหามวลสารค่อนข้างที่จะยากนะครับที่เอามาให้ สอนตรงจะมีบริเวณขาโต๊ะเนี่ย เราก็จะเห็น ซุ้มกออยู่เม็ดนึงนะครับอยู่ในเนื้ออยู่ในผิว นี่นะครับ
ทักขิเน เมตสุตตกัง ทาชักขังปัจจโต อาสี วาเมอังคุลิมาลกัง
มีภาพของ แคลไซต์นะครับ แล้วก็ลาดำ อยากให้ดูลาดำนะครับ
เสสะปการสันทิตา
นี่นะครับ ภาพการเกิดลาดำ บนเนื้อผิวพระนะครับ พระองค์นี้เนื้อหลักจะเป็นเนื้อ ดำนะครับ เนื้อดำที่เป็นเนื้ออยู่ในกลุ่มของเนื้อดิน จะไม่ใช่อยู่ในกลุ่มของเนื้อปูนนะครับ เพราะถ้าเนื้อปูนเนี่ย ที่เป็นสีดำก็จะเป็น ใส่สี ผสมเข้าไปก็มีนะครับ แต่ถ้าเห็นภาพบ่อยๆปุ๊บเนี่ยจะแยกจำแนกออกว่าในวรรณะสีดำเราจะแบ่งแยกออกไปได้อีก สามอย่างนะครับ สามสี่อย่างจะมีเนื้อผงใบลาน เนื้อปูนปลาข่อย เอ่อเนื้อดิน เนื้อบล็อกไม้ไม่พิมพ์เผานะครับ หรือผงถ่าน โอเค คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทำสั้นๆ ให้เพื่อนได้ศึกษาดูกายภาพบนองค์พระนะครับ แล้วก็ดูพิมพ์ทรง ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ